ไวนะขายมากี่ปีแล้วคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือพาไปนะ
ส่งเราอะไรเนี่ย
ตอนนี้นะครับ
ขายติมเหรอ
มีไอ เอฟ ซี มาเลี้ยงไอศครีมนะฮะเหมา สองพัน บาทนะฮะทั้งคัน
อ่ะหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง
ทั้งคัน สองพัน บาท
ก้าวบอกว่าโอ้ยเนาะ
เราไปฟังข้อมูลดีกว่า
ครับไปทางโน้นได้นะฮะ
เป็นคนรักครอบครัววงเล็บคนอื่น
มีรวมมิตรไหมคะ
ไลฟ์สดดูข้อมูลจากคุณชัยชาแนลนะครับ ปู่เอากล้องพี่เสือนะฮะแล้วก็กล้องของคุณ เอฟ ที Story ไปแล้วนะฮะอ่ะเราก็มาดูกันรับประทานไอศครีมอยู่ตรงนี้ต่อนะฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นให้พ่อค้าขายของก่อนนะฮะ
วันนี้ให้แม่จำลองนะคะ
แอด อดิศรกล้วยด้วยครับพี่
เดี๋ยวรอให้ให้ให้เขาไปก่อน
ทั้งคันนี้เหมาสองพันเหมาเฉพาะไอศครีมนะครับเหมาเฉพาะไอศครีมนะฮะ
พี่โนนา
ให้ขนมปังให้คุณยายก่อน
ไปได้แล้วนะคะได้แล้วค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยกินเดียวจะหมด
ได้
ได้กินเร็วๆครับ
กินเร็ว
ใจเย็นนะครับในเกินกล่อง
ครับผม
เขินกล้องพ่อค้าบอกเขินกล้องนะฮะ
อ่ะให้แฟนกับกิ๊กทำความรู้จักกันนะคะตอนนี้
ใครคือกิ๊กใครคือแฟนยังไงฮะเคลียร์ด้วยนะ
นะคะนี่แฟนนะคะให้เขาทำความรู้จักกัน
อ่าน้องปอนบอกเช่นนี้นะฮะทุกกล้องเป็นพยานแล้ว
คิดคิดไหมว่าเขาจะคิดกับคุณหรือเปล่า
เขาไม่คิดไม่เป็นไรเราคิดไปแล้ว
อ้าวมิน่าล่ะแกไม่ไปไหนเลย
มาเฝ้าเขาอยู่เนี่ย
โอ้โหเช็ดเหงื่อให้พี่เที่ยวหน่อยเร็ว
จะดีเหรอ
มาอีกแล้วนะครับ เจ้าประจำนะครับ
กล้วยกล้วยนะครับ
จองมานานหรือยัง จอง
อ๋อตั้งแต่รอบที่แล้ว
ตั้งแต่รอบที่แล้วนะฮะ
ค่ะยังยังมาหาอยู่นะเนี่ย
เขาก็ยังเขาก็น่าจะคิดอะไรกับเราบ้างถึงมาใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะเห็นไหมโอ้เขาให้สีชมพูแสดงว่าเขามีใจให้เรา
เฮ้ย คิดใหญ่เลยนะแกน่ะนานๆทีได้ปลอมปลแรมเขานะ
ให้แต่อังหน่อยแต่อังคนนี้มานานแล้ว
ผมมาถ้วยบานๆนี่
เจอพ่อค้าใหญ่รอ
น้องปอนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
อย่าอย่าปล่อยให้ลอยนวลเอ้ยให้พลาด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโอ้
ไม่จองจริงใครไม่นะ
โอ้
ตีพี่นัทเหมา
ขอขายไอศครีมนะที่น้องปอนจองไว้นะ
อะไรครับอะไรครับอะไรอะไร
เอฟ ซี พี่รัก
อ๋อผัวกับเมียคนละคนละกันเด้อ
บนบนเพลงบน
อะไรเอ่ย
บรรยากาศตอนนี้ก็
มี
หลายคนก็นั่งพักนะนั่ง
มีคนช่วยยัง
มีเก้าอี้นะฮะมีเสื่อมานะครับบางท่านก็
ไอ้ปอนเขาบอกยังไม่มีคน
ดื่มน้ำทานไอศครีมนะมีไอศครีมแจกฟรีครับ
โอ้ยนึกว่าเขามุงอะไรใครมุง
เขาเมานะ เอฟ ซี เหมาไอศครีม สองพัน บาทนะฮะ เหมาทั้งคันนะครับ
อ๋อทั้งคันเลย
ยกเว้นคนขายนะน้องปอนเหมาแล้วนะฮะ
คนขายเหรอ โอ้คนขายให้เขากลับบ้านไปก่อนเถอะ
กินให้หมดนะครับไม่หมดจะไปนะครับ จะหมดอยู่นี่แหละ
ให้หมดแล้วมาอีกได้นะครับ
ฮะ สนุกสนานกันไปนะไอศกรีมก็น่ารับประทานด้วย โอ้นี่นะฮะ
เรียกแค่
อันนี้เอาให้ก่อนเหรอ
เรียกได้ว่านะฮะกำลังใจล้นหลามนะวันนี้ยูทูบเบอร์มากันนะห้าสิบถึงหกสิบช่องฮะ ประมาณห้าสิบถึงหกสิบช่องนะฮะ
ขอโทษครับเห็นแล้วแก้แป๊บเดียวก็เขียวแล้วครับแก้ได้แก้ได้ไม่เกี่ยวครับ
แต่ส่วนที่มันไปแล้วก็เลยเสียดาย
แก้แป๊บเดียว
ส่วนที่มันไปแล้วก็เสียดาย
ครับ นะครับ
ดูโฆษณาจนจบ
ใครหิวก็นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำขายนะครับ นะฮะถัดจากถัดจากมุมน้ำชากาแฟก็จะมีนี่นะส้มตำนะครับ มีส้มตำนะฮะมี มีหมกนะฮะมีก้อยมีโอ้ นะตำสารพัดนะฮะหน่อไม้นะฮะ หมูยอนะฮะ ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำบึกดุกย่างนะครับ ไปต่อไปต่อนะฮะ ภารกิจของเราก็คือการมาทำหน้าที่ไลฟ์สด ทำคลิปนะฮะนำเสนอบรรยากาศที่ หน้าศาลมุกดาหารแห่งนี้เนาะนะฮะเรามาเพื่อแสดงพลังแล้วก็ให้กำลังใจลุงกับป้าเนาะนะฮะ คือกำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะฮะ เราสามารถส่งต่อนะให้กันได้โดยที่ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะฮะมาใช้แค่ใจของเรานี่นะครับทุกท่านนะ ทางนี้ก็นั่งเลยนะครับ โอ้โหตรงนี้มีเสื่อยาวๆเลยนะฮะ มีเสื่อนั่งไลฟ์นะฮะมีเสื่อนั่งไลฟ์นะฮะ นั่งสบายๆชิวๆนะฮะ อากาศก็มีทั้งร้อนแดดนะมีทั้งลมนะลักษณะ คือเมื่อเช้านะอากาศที่มุกดาหารก็ค่อนข้างหนาวเล็กน้อยนะฮะ หนาวเล็กน้อยมีลมพัดเอื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับผม ไปต่อไปต่อนะมีมุมไหนให้ดูอีกนะฮะ
ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ในกลุ่มของลุงพลป้าแตนนะครับบ้านกกอกนะครับผมก็จะมี รามาดี้พีชลูทีนแซดใบมั่งมีรีอาร์ทีพีสกินกาแฟกกอก
ครับ
สมุนไพรวังไพร
ครับ
เห็นแล้วแม่วัดดะ
สบู่วัดดะ
เจนเฮิร์บ
ยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ยงเหิง
ยงเหิงไลท์เม็ก
ไลท์แม็ก
ครับ
สิบผลิตภัณฑ์ครับผมแล้วก็น่าจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกนะครับ
อย่าลืมสนับสนุนนะคะ วี อาร์ นะคะ สวัสดีค่ะ
มุมนี้มีน้ำแจกด้วยนะฮะ จาก วี อาร์ มาดามกินไอศครีมเป็นอย่างไรบ้างครับแซ่บ แซ่บบอ
ขากล้องก็ถือว่าเป็นความ
เอาปากไปนี่
เสียฟัน
เย็นอ่ะเย็นเขียว
เสียวฟันดีกว่าเสียวใจนะ
เป็นยังไง อร่อยไหม
กินอยู่คนเดียวอ่ะ
กินอยู่คนเดียว อ๋ออันนี้ใครนั่น เพลงเขากำลังแต่งเพลงใหม่
อ๋อทำไมลุงพันธุ์ไม่ขับสามล้อล่ะ
อ้าว ไทยบ้านนอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปไหน ไปไหน
คุณจะไปไหนครับลุงพันธุ์ จะไปไหนครับจะไปไหนครับ
ไปภารกิจอยู่นี่แป๊บนึงแล้วก็มา
โอ้ สนุกสนานกันไปนะระหว่างนั่งรอนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเครียดนะจะได้ไม่ต้องเครียดนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะในช่องเสือพาไปนะขอบคุณนะครับ